นี้เราถึงที่เชียงใหม่แล้วนะคะ กับผู้ร่วมทริปอีก2คน ก็เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะทำให้หลายคนนะคะ กลัวแล้วก็บางคนก็คือ cancel ทริปภาคเหนือเชียงใหม่เชียงรายไปแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาพิสูจน์กันนะคะว่าเชียงใหม่ตอนนี้
นกแอร์สวัสดีค่ะสายการบินแอร์เที่ยวบินที่ BD 9200 DD 9200 ซึ่งจะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานอุดรธานีขอเชิญผู้โดยสาร
มันยังเที่ยวได้อยู่ไหม มีเพื่อนบินไปก่อนแล้วนะคะ รอบไฟเช้าเดี๋ยวเราอาจจะบินตามไป ตัดภาพไปที่เชียงใหม่เลยค่ะตอนนี้เราถึงที่เชียงใหม่แล้วนะคะ กับผู้ร่วมทริปอีก2คน หน้าตาจะคุ้นๆไปหน่อยนะคะ เพราะว่าเจอกันบ่อยมากเลยช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นทริปด้วยการกินอาหารเช้านะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านไข่กระทะเลิศรสสาขา 2 กินข้าวเช้าเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่แรกที่เราจะมาเที่ยวกันภายในทริป 3 วัน 2 คืนนี้ และข้างหลังของกานต์ก็คือ I Love Flower Farm นั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะ 10 โมงเช้านะคะของวันศุกร์คือคนเยอะมากนะคะ ภาพที่หลายๆคนเห็นกับภาพแห่งความจริงมันอาจจะต่างกันหน่อยนะคะ สำหรับที่ I Love Flower Farm นะคะ จะมีค่าเข้าทั้งหมด90 บาท รวมค่ารถนะคะ ที่เรานั่ง 3 ล้อไปกลับ แล้วก็ได้เป็นขนมแล้วก็น้ำมา 1 แก้วด้วยค่ะ เชียงใหม่ร้อนมากค่ะ เราออกจาก I Love Flower Farm แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปเข้าที่พักเย็นนี้นะคะ เราก็แวะเที่ยวกันไปเรื่อยๆ ตอนนี้เรามาหาข้าวกลางวันทานนะคะ เราอยู่กันที่ร้านริมธารนั่งเล่นค่ะ ไปสวนดอกไม้แล้ว กินข้าวกลางวันแล้ว แน่นอนค่ะว่าเราต้องมาคาเฟ่และคาเฟ่ที่เราเลือกที่จะมานะคะ ก็คือคาเฟ่ที่มีชื่อว่าอาขาอาม่า เป็นกาแฟที่มีชื่อเสียงของไทยนะคะ ผลิตแล้วก็ให้ผู้บริโภคไปทั่วโลกเลย ซึ่งตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สาขาที่แม่ริมนะคะ มีโรงคั่วด้วย แท้เดนแล้วตอนนี้เราก็มาถึงที่พักคืนแรกของเราแล้วนะคะ นั่นก็คือม่อนเหนือโฮมสเตย์นั่นเอง เราเลือกพักเป็นแบบโดมนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูว่าโดมที่ม่อนเหนือหน้าตาเป็นยังไงบ้าง มา เดี๋ยวเราพาเข้ามาดูในโดมกันนะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศภายในโดมของเราคืนนี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวนะคะ ไปเก็บภาพบรรยากาศรอบๆก่อนที่จะมากินหมูกระทะเย็นนี้นะคะ จริงๆมันมีเป็น loft ด้วยอะสวยมาก เพราะว่ามันมีอ่างด้วยอยากให้เห็นมากเลย เราแอบมาส่องนะคะ อันนี้เป็นบ้านแบบ loft ก็คือจะมีอ่างอยู่หน้าบ้าน คือเราว่า loft อะมันสวยนะ มันได้ take view แบบไม่มีอะไรบังเลยอะพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะ เป็นเวลาของหมูกระทะ เรากินหมูกระทะกันจากบริเวณหน้าโดมของเราเลยค่ะ อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่2ค่ะ เห็นเราใส่สีแดงแบบนี้ วันนี้เรามากันในธีมเทเลทับบี้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเรานะคะจะไปเที่ยวกันที่สวนของฉัน และช่วงบ่ายก็จะไปกันที่แม่กำปองด้วย แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปกินข้าวเช้ากันก่อนค่ะ